ผลการจับสลากฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบสี่ เลสเตอร์ซิตี้จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมจากศึกแชมเปี้ยนชิพณสนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม เลสเตอร์เคยบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดใน เอฟ เอ คัพรอบสี่ ที่สนามเก่ากิฟฟินพาร์คเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยเลสเตอร์บุกไปชนะได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของเคเรซี่อิเฮียนาโช และผู้ชนะของคู่นี้จะได้เป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนของผู้ชนะคู่ระหว่างไบรตันกับแบล็กพูลในรอบที่ห้าต่อไป โปรแกรมการแข่งขันในรอบที่สี่จะมีขึ้นในช่วงสัปดาห์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม ส่วนรอบที่ห้าจะถูกวางโปรแกรมไว้ในช่วงระหว่างสัปดาห์ของวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ เจมส์จัสตินฟูลแบ็กของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวชมความพยายามของผู้ร่วมทีมในเกม เอฟ เอ คัพรอบสามที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้ สี่ศูนย์ จัสตินยิงประตูสุดสวยให้กับทีมขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกก่อนที่มาร์คอัลไบรตัน อาโยเซ่เปเรสและฮาเวียร์บานจะช่วยกันทำประตูในครึ่งหลังช่วยให้ทีมชนะขาดลอย ในครึ่งแรกสโต๊กสร้างความยากลำบากให้กับพวกเราพอสมควร เรารู้ว่าการเล่นกับพวกเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะปกติพวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูน้อยมาก พวกเราจึงเดินหน้าบุกและพยายามจะได้ผลการแข่งขันที่เราสมควรได้รับ เราแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในจังหวะโต้กลับ ผลการแข่งขันในเกมนัดนี้มันแสดงให้เห็นว่าทุกคนพยายามเล่นเพื่อทีมมากแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันฝังอยู่ในจิตใจของพวกเรามาโดยตลอดและเมื่อมันรวมกับการจบสกอร์ที่เด็ดขาดและเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายมันก็ทำให้เราผ่านเข้ารอบต่อไปได้ กับประตูที่ผมทำได้ผมเห็นตำแหน่งการยืนของผู้รักษาประตูพอผมแตะบอลเข้ามาเข้าเท้าขวาก็เลยคิดว่าทำไมไม่ลองยิงดูล่ะถ้าคุณไม่ยิงคุณก็ไม่สามารถที่จะทำประตูได้สุดท้ายมันก็จบลงที่ก้นตะข่ายและผมก็พอใจกับประตูนี้มาก จัสตินกล่าวทิ้งท้าย โซบัมบ้าอดีตกองหลังเลสเตอร์ซิตี้ที่เล่นให้กับคาร์ดิฟซิตี้ในปัจจุบันถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองต้องเข้ารับการบำบัดด้วยคีโมทันที คาร์ดิฟซิตี้สโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพยืนยันอย่างเป็นทางการว่าโซบัมบ้ากองหลังจอมเก่าวัย สามสิบห้า ของทีมล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดแพร่กระจายเร็ว เรามีความเสียใจที่จะต้องแจ้งให้แฟนบอลรู้ว่าโซบัมบ้าถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดจ์กิน ด้วยการสนับสนุนจากทีมแพทย์ของสโมสร เขาได้เริ่มต้นกระบวนการทำเคมีบำบัดในทันที สำหรับบัมบ้าที่เล่นให้กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์เริ่มต้นค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนย้ายไปร่วมทีมดันเฟิร์มลินและฮิเบอร์เนียนในสกอตแลนด์จากนั้นก็เซ็นสัญญากับเลสเตอร์ในปี สองพันสิบ ต่อด้วยแท็บซอนสปอร์ ปาเลโม ลีดยูไนเต็ดและย้ายมาร่วมทีมคาร์ดิฟในปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน หลังจาก โอ เอส ลูเวนทีมน้องใหม่ในศึกจูบิแลลีกเบลเยียม ต้นสังกัดของกวินธรรมสัจจานันท์ในด่านทีมชาติไทย โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอันเดอร์เลช หนึ่งศูนย์ กระโดดขึ้นไปรั้งที่ สี่ ของตารางในเวลานี้ ล่าสุดมาร์คบลีดผู้จัดการทีม โอ เอส ลูเวนได้ออกปากชมโทมัสอองรี มาติเยเมเทน รวมไปถึงราฟาเอลโรโม ผู้รักษาประตูวัย สามสิบ ปี ที่ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่มีส่วนกับชัยชนะของทีมในเกมชนะอันเดอร์เลช หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษในช่วงท้ายเกมของโทมัสอองรี ผมคิดว่าเราทำได้ดีในครึ่งแรก แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มยากขึ้น เราเล่นอย่างไม่ละเอียดนักในจังหวะสุดท้าย นั่นทำให้เราเจอกับครึ่งหลังที่ยากลำบาก และเราก็ต้องตั้งรับมากขึ้น อย่างไรก็ตามท้ายที่สุด เราก็เอาชนะได้ในเกมนี้ นอกเหนือจากโทมัสอองรีที่ทำผลงานได้อย่างดีแล้ว ก็ต้องชื่นชมราฟาเอลโรโมที่ช่วยเซฟจังหวะสำคัญได้หลายครั้ง และมาติเยอร์มาเทนก็เป็นอีกคนที่ทำได้ดีในช่วงท้ายเกมเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ในส่วนของตองกวินธรรมสัจจานันท์กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับไปร่วมทัพ โอ เอส ลูเวน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำ Work Permit ก่อนกำหนดโปรแกรมการเดินทางไปเบลเยียมเพื่อสมทบกับทีมอีกครั้ง คาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมกรานี้ สำหรับชัยชนะในเกมล่าสุดทำให้ โอ เอส ลูเวน ขยับขึ้นมารั้งอันดับ สี่ มี สามสิบสอง คะแนน จากการลงเล่น ยี่สิบ นัด ตามหลังคลับบรูกจ่าฝูง สิบ คะแนน โดยโปรแกรมนัดถัดไป โอ เอส ลูเวน จะบุกไปเยือนแซงทูดองในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทย โจนาธาน มอร์แกน เฮดโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงย้ำ ต้องโฟกัสไปทีละนัด แม้สถานการณ์ตอนนี้ ทัพจิ้งจอกสาวจะนำเป็นจ่าฝูงในศึก เอฟ เอ Women Championship หลังจากเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สองประตูต่อหนึ่ง และทีมอันดับสอง เดอะแรม ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับบลูเวส หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เราต้องแข่งกับทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์โดยตรง มันสำคัญมากที่เราเก็บ สาม คะแนนได้ เพราะหากเราทำแต้มหลุดมือ เราจะไปเพิ่มโอกาสให้กับทีมอันดับรองลงไป พวกเราทำงานกันอย่างหนักในสนามซ้อมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามีการวางแผนและเซตระบบการเล่นกันใหม่ เรารู้ว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ และต้องขอบคุณแท็กติกที่เราใช้ในเกมนี้ ที่ทำให้เราคว้าชัยชนะ นักเตะของเราพร้อมรับมือกับสิ่งที่คู่แข่งพยายามเล่นงานเรา สิ่งที่พวกเราต้องทำตอนนี้คือโฟกัสกันไปทีละเกม เก็บคะแนนของเรา และหวังว่าทีมคู่แข่งจะทำแต้มหลุดมือ แม้เราจะนำในตาราง แต่การแข่งขันยังไม่จบ เดอะแรม ลิเวอร์พูล เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ก็คงจะบอกแบบนี้ แต่เราต้องไม่ประมาท เราต้องมีสมาธิกับเกมของพวกเราต่อไป อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกพรีเมียร์ลีก โอลิมปิกลียงจ่อที่จะได้ตัวอิสลามซาลิมานีหัวหอกทีมชาติแอลจีเรียมาจากเลสเตอร์ซิตี้มาแบบฟรีๆซึ่งตัวนักเตะจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันอังคารนี้โดยจะมาแทนที่มูซาเดมเบเล่ที่เตรียมย้ายไปแอตเลติโกมาดริด เลโอ ดูอาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนของเอซีมิลานได้ย้ายไปเล่นให้กับอิสตันบูลบาซักเซเฮียด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง พร้อมมีออปชั่นซื้อขาด ลิเวอร์พูลได้มีการพูดคุยกับหลายสโมสรที่เยอรมัน เบลเยียม และสวิตเซอร์แลนด์ถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยเซฟฟันเดนเบิร์กปากหลังดาวรุ่งชาวดัตช์แบบยืมตัว อาร์เซนอลกำลังเจรจากับเอเย่นของเอมิเรโน บูเอนเดียกองกลางตัวรุกตัวเก่งของนอริชซิตี้โดยคาดว่าไอ้ปืนใหญ่เตรียมยื่นข้อเสนอทาบซื้ออย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ แต่ล่าสุดไอ้ปืนใหญ่เลิกให้ความสนใจในตัวบูเอนเดียแล้วหลังจากนกขมิ้นเหลืองอ่อนตั้งค่าหัวของมิดฟิลด์รายนี้ไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูฟอร์มของบูบาการีซูมาเร่กองกลางของริวและแม็กอารอนแบ็คขวาของนอริชซิตี้แต่ยังไม่มีการเปิดโต๊ะเจรจาที่จะเซ็นสัญญากันในเดือนนี้ นอกจากนี้ปีศาจแดงพร้อมเปิดศึกกับแปแชร์ในการแย่งชิงโรแมงแฟฟ มิดฟิลด์ตัวเก่งของแบรดโดยนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่ราคาถูกกว่าเจดอนซานโช เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดิแคนไรท์กองกลางตัวรับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งมีค่าตัวประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือ สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โดยคาดว่าตัวนักเตะอยากย้ายซบเชลซีที่มีเพื่อนซี้อย่างเมสันเมาท์ ท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังเจรจาจะเซ็นสัญญากับนิโคลัสกอนซาเลสปีกตัวเก่งของสตุตการ์ดขณะที่ลีดยูไนเต็ดและยูเวนตุสต่างก็ให้ความสนใจในตัวของดาวเตะรายนี้เช่นกัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ยุติความสนใจในตัวของไบรอนวิลเลียมฟูลแบ็กดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังจากปีศาจแดงประกาศชัดไม่ปล่อยให้ดาวเตะรายนี้ย้ายทีมเด็ดขาด ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใกล้จะได้ตัวทิโมธีฟูซูเมนซ่าปากหลังชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมแล้วหลังจากตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกันได้เรียบร้อย โดยในตอนนี้เหลือสัญญารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะต้องตกลงกันระหว่างทั้งสองสโมสรเท่านั้น